ออร่าเจ้าสาวจับ แต้วณฐพรเผยชุดเจ้าสาว หรือกำลังจะมีข่าวดี เรียกได้ว่าหัวใจกำลัง in love อย่างหนักมากเลยทีเดียวสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆสำหรับแต้วณฐพรกับไฮโซณัยและเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่ก็ได้เปิดตัวคบหากันอย่างเป็นทางการนะครับและตอนนี้ก็มีหลายๆคนนะครับเชียร์ให้สาวแต้วเนี่ยรีบแต่งงานมีครอบครัวได้แล้วนะครับและล่าสุดนะครับแต้วก็ได้มีโอกาสไปถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารแพรวเวดดิ้งนะครับแน่นอนว่างานนี้แต้วได้แต่งตัวในลุคของเจ้าสาวและต้องบอกเลยว่าออร่าของเธอนั้นไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทั้งสวยหวานแซ่บแต้วก็สามารถเอาอยู่ทุกชุด ไปรับชมภาพพร้อมๆกันกับเซตนี้แต้วณฐพรกับชุดเจ้าสาวกับงานถ่ายแบบนิตยสารแพรวเวดดิ้งมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมา comment ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน